เจ้านายครับ เจ้านายทำอะไรครับ
ต่อไอติม
ต่อไอติมเหรอ โอ้โห มีกี่อันแล้วนับด้วยลูก
สี่อัน
อ่ะ กี่อันละ
Two five six seven eight nine
สามละ อ่ะ ten แล้วเหรอ
ten เอาใหม่
เอาใหม่อ่ะอ่ะสีอะไรบอกด้วยคะว่ามีสีอะไรมั่งเอา red
Blue
อ่า no what color
Pink
green and
Blue
อ่า and
Blue
and
White
black
Red
yes
Yellow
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 and
Deep Deep purple
purple ว้ายจะหกจะหกถือดีๆนะจะหกถือดีๆนะเอาแล้ว ต่อแล้วได้หลายๆอันเร็วสิครับ
ใหญ่ใหญ่
อ่ะสีอะไรต่อครับ
Blue
No what color
สีพิน
pink
เอาหมดเลย
อันนี้สีอะไรคะ what color
สีชมพู
blue อ่าถือดีๆถือดีๆถือดีๆอ่าจะให้ล้มนะ <laughs> ล้มเลย อ้าวคนก็ล้มด้วย อ้าวแล้วทำไมคนเป็นแบบนี้ล่ะ มาส่งไอติมขึ้นรถเร็วๆพ่อค้า มาส่งไอติมก่อนเร็วๆรถรออยู่เนี่ย รถรอบรรทุกไอติมเร็วๆเอารถขึ้นไอติม เอ้ย เอาไอติมขึ้นรถ คุณแม่พูดผิด <laughs> ไปส่งค่ะ
ขึ้นรถไปไหน
ไปส่งไอติมหน่อย
ไม่คน
โอเคเติม
อีกอัน
นับด้วยว่ากี่อันแล้ว นับด้วยนับด้วย
อีกอัน ฟินฟินอีก
โอ้ ไม่เฟี้ยงสิ อ่า
โยน
หล่นอ่ะ ใส่ได้กี่อันแล้วคะ
เจ็บเจ็บ
เก็บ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  อ้าว ใส่ให้หมดเร็วๆ เอาไอติมไปส่งเร็ว เร็ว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 ร้านค้ารออยู่เร็วเร็วเร็ว
เงินพออยู่
เดี๋ยวใช่ มีกี่อันแล้วนับด้วย นับก่อน นับก่อน มีกี่อันแล้วคะ อ้าว รถคันนี้นี่ สไลเดอร์ลงหมดเลย
ใครช้าได้
สไลเดอร์เลย
ขึ้นคันนี้
ขึ้นคันนี้เอาไปกี่คันก็ได้ค่ะ
ขี่อัน
อ่าอ่าเร็ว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 ลูกค้ารอเร็วเร็วลูกค้ารอไอติมแล้วนายเร็วเร็ว
ไปขี่ ไปขี่อัน ดูไอจิม
เออเร็ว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 พ่อค้าเร็วเร็วหน่อย
บอกเขาไปไหน
พ่อค้าเร็วเร็วไอ้สิพ่อค้าช้าจังเลย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ โอเคค่ะ เอาไอติมไปส่งเลย let's go
เดี๋ยวโต
โอเคครับไปเลยครับไปเลยครับเดี๋ยวจะเข้าอุโมงค์แล้วใช่ไหมครับ
เลย เข้า มือ
อุโมงค์อยู่ไหนครับ
จำไม่ได้
ไปไปกี่คันน่ะ
จำสี่คัน
ฮะไม่
ยศยศให้
ไม่เห็นว่ามีสองคันนะ อ่ะไปคันไหนไปก่อนอ่ะ
ไปคันนี้จะไปไหน
อ่ะเชิญเลยครับพ่อค้ามาเร็วพ่อค้าเร็ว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 
จะไปไหน เอาเจ็บแล้ว
เร็วเร็วหน่อยเร็วเร็ว
เจ็บ เก็บไว้ไหน
ครับเร็วๆเก็บขึ้นรถเร็วๆลูกค้ารอไอติมอยู่เร็วๆเอาขึ้นรถเลยครับ
อีกอันนั้น เอาหล่น ขึ้นรถไปแย่
อ่ะขึ้นรถเลยเข้าอุโมงค์ครับ
เข้าหลุด
เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่เข้าอุโมงค์ก่อนไป พอแล้วค่ะเข้าอุโมงค์ไปเลยค่ะ
ยัง
ยังเหรอเอาให้หมดเลย
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
โอเคโอเค
อาชี ดอช
อ่ะหมดหรือยัง เอา
อ้า
<laughs> ทำไมรถเป็นแบบนี้
คุณเริ่มเล
โอ้โหคนล้มอีกแล้วอะเร็วๆพ่อค้า
ย
พ่อค้ามาเอารถเข้าอุโมงค์เร็วๆครับ
ได้
เร็วๆครับ
เร็วเร็ว
เร็วๆครับ
เจอกันเลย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 
พ่อค้าครับรถเต็ม ไอติมเต็มรถแล้วเอารถเข้าอุโมงค์เลยครับ
เจอกันเลย
เจอกันเลยเร็วๆครับลูกค้ารออยู่เร็วๆครับ อ้าวเข้าอุโมงค์สิคะ นี่เข้าอุโมงค์ทางนี้ลูก
เขาทานตูน
อ้อมเหรอเข้าทางนี้ก็ได้นะเดี๋ยวคุณแม่เข้าทางนี้นะ อ้อมผิดด้าน
เขาทำนี้
โอเค
ท่านโดน
let's go บึนบึนบึนอ้าวเจอกันแล้ว
จะเป็นแล้วเข้าอุ่นวัดไปแล้ว
เข้าอุโมงค์ไปแล้วพ่อค้าเข้าได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ตัวใหญ่ไป
ทำไมเข้า อ๋อตัว